ครับอาชีพชาวสวนเนาะ เช้ามามันก็ต้องเดินเข้าสวน <laughs> ช่วงนี้จะรกๆหน่อยครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ ตัดหญ้า เพราะว่ามันอยู่ในช่วงหน้าหนาวไง หน้าหนาวผมก็จะไม่ค่อยตัดโอ้นี่ชิงเฮาครับเป็นแปลงแล้วนะครับตอนนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้น นี่มาเดินหาหน่อกล้วยนะครับอ๋อนี่ออกปลีอีกแล้วครับอันนี้คาเวนดิชนะฮะ ก็ยังอุตส่าห์ออกมาเนาะผมนี่ขุดจนจนหมดแล้วนะเนี่ยขุดหน่อ หน่อไม่มีให้ขุดแล้วอันนี้ เดี๋ยวหาหน่อก่อน โอ้นี่น่าจะได้สักหน่อนึงเนี่ย ฮึบ ได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยว มันก็น่าจะได้อยู่แต่หน่อยังยังยังผอมอยู่ยังผอมอยู่ครับยังขุดไม่ได้ ก็ต้องเข้าใจคนโอ้มันออกเครือด้วยฮะเนี่ยแต่ไปบอลก่อน อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย คาเวนดิชเหมือนกันครับ สงสัยจะต้องเข้ามาตัดหญ้าซะหน่อยละอันนี้น้ำว้าดำหมดละ <laughs> ขายหน่อหมด เดี๋ยวหาหน่อคาเวนดิชสักหน่อนึง คือผมขายทีละหน่อครับคาเวนดิชตอนนี้เพราะว่า มันมันมันยังไงมันหมดจริงๆลงลงไว้เยอะก็ไม่ได้ครับ ไม่พอส่ง โอ้โหเด็กชันโรง ใบกล้วยช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งเลยครับเดี๋ยวใบกล้วยจะพามดเข้ามาซะอีก ฮึบ มันเป็นเงินกันนะครับชันโรงนี่ก็คนก็ขอซื้อกันจังผมก็บอกว่าอืม บางทีผมสงสารมันนะเนาะ คือมันส่งได้นะอ้าวไอ้ห่า <laughs> แอบมากินชันโรงของฉัน โอ้แน่นตักเลยครับ อืมที่จริงแยกได้แล้วเนาะแต่ยังไม่แยกก็ปล่อยมันก่อน เวลามันน้อยครับเวลาน้อยเวลาน้อยไม่มีเวลาทำงาน คนก็ขอซื้อกันจังเลยนะ คือผมต้องขายแพงนะครับเพราะว่ามันใหญ่ไอ้ที่เขาบอกอู้ขายลังละพันกว่าบาทพันกว่าบาทโหมันมีอยู่กระปะเดียว ของผมนี่มันแน่นหลังแล้วไง แล้วผมก็ขี้เกียจแยกขายก็คือยกไปลังๆเต็มๆนั่นแหละ เออหน่อนี้น่าจะได้อยู่สองหน่อสองหน่อ เดี๋ยวดูก่อนขุดได้ขุดอึ๊บ คือบางครั้งเราก็ต้องนึกถึงหัวอกคนซื้อบ้างอะเนาะ ผมถึงขายทีละหน่อไง รอให้มันใหญ่เพราะว่ามันไม่ทัน อย่าพึ่งเลยรอให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อย เดี๋ยววันนี้ใส่ปุ๋ยรดน้ำสักหน่อยครับ เออหาหาหน่อหาหน่อ เนี่ยอย่างเงี้ยมันถ้าคนอื่นเขาขายหมดแล้วแต่ผมยังไง โอ้ยอันนี้ก็อ้าวออกมาเต็มเครือแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยกันเลยครับเนี่ย หน่อมันก็ทยอยออกมาตอนนี้ต้องปล่อยรกแล้วนะครับ เพราะว่ารักษาความชื้นหน้าดิน เห็นไหมฮะมันก็จะเต็มไปหมด อ่า อ่ะคาเวนดิช เออหน่อนี่สวยครับอวบเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้แพะลูกละ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้ง น้ำไม่พอที่จะให้รดน้ำบำรุง ฮึบหน่อเนี้ยอย่างนี้สวยครับอย่างนี้สวยคือข้างล่างมันอวบไง อย่างนี้อย่างนี้ขุดได้ถ้าจะขุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาหน่อใหญ่กว่านี้ก่อนเผื่อไม่มี คือถ้าอย่างเงี้ยข้างล่างเนี่ยเงาเบิ่มเลยฮะ อันนี้อันนี้รุ่นใหม่เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกอันนี้ก็เพิ่งปลูก ฮะอย่าไปตัดหญ้านะครับ อู้หน่อนี้ดีกว่าครับ หน่อนี้ได้เลยหน่อนี้ได้เลย คุณดูเงานะฮะอย่าไปดูยอดมัน ให้ดูเงาเงามันใหญ่ ฉะนั้นหน่อนี้ขุดได้ขายได้แล้วหนึ่งหน่อ นะฮะเงามันใหญ่ให้ดูตรงหัวเงา ครับผมแต่ เดี๋ยว เผื่อจะมีที่ดีกว่านี้ โอ้ยอันนี้อันนี้เนี่ยฮะอันเนี้ย อันเนี้ยปลูกแล้วไม่ได้มาย่ำ <laughs> แม่งแกลนเลย เออเนี่ยฮะมันหลวมเห็นไหม ปลูกแล้วไม่มีเวลาไง พอดินหลวมปุ๊บมันแกลนเลย กระแทกไปหน่อยกระแทกไปหน่อย ฮึบ อ่ะเหยียบเหยียบ เหยียบเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าปลูกกล้วยถ้าเราไม่ปลูกแล้วไม่ดูเลยเนี่ยมันก็อย่างนั้นนะสภาพ เพราะว่าดินนะมันมีโอกาสทรุดมันมีโอกาสเอานี่ก็ใช้ได้ฮะนี่หน่อใหญ่ มันมีโอกาสที่ว่าจะหลวมจะโพรง โอ้เยอะนี่ว่าผมไม่ได้มาดูนะ ครับขอโทษนะฮะ อืมแสดงว่าเปิดการขายได้หลายหน่ออยู่ เดี๋ยวดูก่อน ก็คือตัดแต่ละครั้งขุดแต่ละครั้ง ก็ต้องหาหน่อที่ดีที่สุดนะครับ ให้กับผู้ซื้อโอ้โหอันนี้ขุดได้เลยครับไม่ต้องคิดเยอะ เอาวิอันนี้แหละ <laughs> เนี่ยหน่อใหญ่ วันนี้ต้องรดน้ำซะหน่อยละ ฮึบ ฮึบ อันอันนี้ขุดได้เลยไม่ต้องคิดเยอะ ใหญ่แน่นอน ครับ คือถ้าหน่อใหญ่เกินไปเนี่ยบางทีอายุมันมาก มันจะติดช้าครับผม คนที่ปลูกก็ไม่บางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะไอเราก็คิดว่าเออ หน่อใหญ่ๆมากนักมันช้าไง กว่าจะออกรากกว่าจะอะไร ไอคนซื้อก็อยากจะได้ใหญ่ๆเพราะได้ใหญ่ๆไปมันมันมันโตช้าไง เออ อืมตรงนี้เราใช้ได้ อึ๊บ เออผมเอาหน่อนี้แล้วกันวันนี้อ่าสรุปว่า คืนถ่ายไปด้วยขุดไปด้วยเดี๋ยวพัง <laughs> แต่มันเนี่ยสังเกตว่าทางเนี้ยมันมีมันมีเครือนะแต่ว่าผมขุดเยอะไง มันก็เลยได้ประมาณเนี้ยโอเคครับ เพราะว่า ก็เขาสั่งมาแล้วมันก็ต้องขุด <laughs> เนาะ โอเคครับผม วันนี้เช้าๆก็ทำมาหากินกันไปชีวิตของเกษตรกรครับมันก็มีอย่างเงี้ย ได้บ้างเสียบ้างครับเดี๋ยววันนี้มาตัดหญ้าซะหน่อยรู้สึกว่า รู้สึกว่าอึ๊บ เนี่ยฮะถ้าเราไม่รดน้ำมันก็ อันนี้แตกอังกรแตกมาสองหน่อเลย อ่าอันนี้ก็ได้สองนี่หว่าเนี่ย อันนี้ก็ได้สองหน่อเห็นไหมเวลาเราเอามาฝังนะครับ บางทีมันก็ได้สองหน่อ เราก็คอยดูมาหน่อยเดี๋ยวรดน้ำสักนิดนึงวันนี้ โอเคฮะได้สองหน่อแบบเนี่ยสองหน่อ นี่คือข้อดีของการฝังฝัง ฝังฝังเง่าไงไม่ใช่ฝังเง่าเออก็คือนั่นแหละคือตัดฝังตัดฝังตัดฝังบางทีก็ได้สองต้นบางทีก็ได้สามต้น ครับนะฮะมันก็เป็นโอกาส แต่ต้องมาคอยดูนะครับถ้าไม่คอยดูมันโพรง มันโพรงแล้วมันก็จะเป็นแป๊บเนี่ย <laughs> ผมผอมแห้งๆแกนๆครับโอเคครับวันนี้ผม jam aromdee นะครับก็พามาดูสวนยังแน่นอยู่นะครับสวน กล้วยก็ยังดีอยู่นะครับหน้าแล้งนะครับตอนนี้เดือนธันวาจะจะปีใหม่แล้วครับอีกหกวันก็ปีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ดูกันครับ เอออึ๊บอึ๊บอ่า อันนี้ก็เครือใหญ่แล้วนะฮะเครือยาวเว้ยเลยฮะ คือเห็นไหมนะนู่นครับผม ใหญ่นะครับต้นใหญ่แข็งแรงเพราะว่าผมใส่อินทรีย์วัตถุเยอะ บอกเลยเลยเพราะผมเน้นเรื่องอินทรีย์วัตถุเรื่องซากซากของพืชนี่แหละครับ นะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวว่าจะรดน้ำซะหน่อยดินผมจะชุ่มไงดินผมชุ่มฉ่ำเพราะว่าอินทรีย์วัตถุมันเยอะ มันจะอุ้มน้ำได้ดีเห็นไหมฮะเครือก็ออกมาใหญ่ใหญ่ๆฮะแต่ละเครือที่ออกมานี่หวังผลได้เลยนะครับว่าหลักสิบ เพราะว่าอะไรอินทรีย์วัตถุไงอินทรีย์วัตถุเยอะเนี่ยก็คือ อุ้มน้ำไว้ แทนที่จะรดน้ำ เดือนละสองครั้งก็กลายเป็นว่าเดือนละครั้ง หรือไม่มีมันก็อยู่ได้อย่างนี้อยู่อย่างเงี้ยอย่างอย่างพื้นดินที่ผมมีอยู่เนี่ยอยู่ได้สองเดือนสามเดือนโดยไม่ต้องรดน้ำแล้วยังมีน้ำอยู่ในดิน เพราะว่าผมเอาอินทรีย์วัตถุแล้วก็ตอนที่ผมเริ่มถมน่ะ น่าจะหมดเงินกันไปเป็นแสนนะครับเพราะผมกักตุนสต็อกเอาไว้ด้วย ครับอันนี้ก็รออันนี้คาเวนดิช ฮะเนี่ยฮะ ก็คือผมก่อนที่ผมจะปลูกเนี่ยผมสต็อกอินทรีย์วัตถุไว้เยอะไง กะว่าลงทีเดียวแล้วจบงานแล้วมันก็จบจริงๆฮะ ดูสิมันออกมาแบบมโหฬารเพราะว่าไม่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไปขุดหน่อก่อนเดี๋ยวส่งขนส่งไม่ทันจะ เสียคำพูดกับลูกค้าอีก ครับวันนี้ ก็เอาเท่านี้ก่อนนะกันเนาะเดี๋ยวทำงานก่อนครับช่วงนี้วันเช้าเช้าเช้าอยู่ แดดออกก็จะส่งไม่ไหว ครับโอเคครับสวัสดีครับ